Balabangle ตุ้มถ่วงน้ำหนักได้เงินลงทุนจาก Shark สอง เท่า คุณแม็กซ์และคุณนาตาลีเป็นคู่รักที่ชื่นชอบการออกกำลังกายแบบโยคะ จึงได้คิดค้น Balabangle ที่เป็นตุ้มถ่วงน้ำหนักขึ้น ทำให้มีหน้าตาสวยงาม มีแบบทั้งข้อมือและข้อเท้า ช่วยในการเผาผลาญแคลอรี่ได้เป็นอย่างดีเมื่อสวมใส่ออกกำลังกาย พวกเขาทั้งคู่ต้องการเงินลงทุน สี่แสน ดอลลาร์ แลกกับส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Balabangle โดยพวกเขาบอกว่าไว้ใส่สำหรับตอนเล่นโยคะ หรือผู้ที่ออกกำลังกายทั่วไปจะช่วย burn แคลอรี่ได้มากขึ้น เหล่า Shark เองก็ดูชอบไอเดียและรูปลักษณ์ของมันมาก นอกจากนี้พอพูดถึงตัวยอดขายนับตั้งแต่เปิดจนถึงออกรายการทำไปแล้วกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์ ยิ่งกระตุ้นให้ Shark อยากลงทุนมากไปอีก ทำให้ตอนนี้มีแต่คนแย่งกันเสนอดีลกันแบบดุเดือด คุณมาร์คกับคุณมาเรียเลยเข้ามาเปิด เก้าแสน ดอลลาร์แลกกับหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่คู่รักทั้งสองคนขอ